Snow Music Studio.
เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2566 ณ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS พระแสง ชมเด่นฟาร์ม ตำบลสาคู อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีการจัดงานรวมพลคนอินทรีย์ PGS สุราษฎร์ธานี หรือ Organic Agriculture Party ครั้งที่ 2/2566 โดยดร.มาโนช เพ็ชรชู ประธานทีมสุราษฎร์พัฒนา ได้มอบเงินสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ 10,000 บาท ซึ่งนางรจนาเพชระ ประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์ PGS พระแสง และนายสามารถ รอดศรีเสน ประธานกลุ่มวิสาหกิจเป็นผู้รับมอบ
สิ่งที่เราเคยพูดเคยคุยกันเอาไว้ หลายเดือนก่อนนั้น มันมีความคืบหน้าก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับ และเรื่องนี้ผมก็มองว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องความเป็นอยู่ของเกษตรกรนะครับ เรื่องการลดต้นทุนการผลิตนะครับ และการรักษาหน้าดินของเราเอาไว้ ให้ใช้อย่างยั่งยืนนะครับ ดีใจครับวันนี้ที่ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับ ท่านนายกอบต.ก็มานะครับ หน่วยราชการโดยเฉพาะสำนักงานพัฒนาที่ดินนะครับ กาญจนดิษฐ์ก็มาทุกงานเป็นว่าได้นะครับ ก็ชี้ให้เห็นว่าเนี่ยทางหน่วยภาครัฐเองนะครับ ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องปุ๋ยอินทรีย์เป็นอย่างมากนะครับ และเราก็คาดหวังว่านะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับจะเป็นนโยบายที่สำคัญที่ผมจะนำเป็นนโยบายลำดับที่2นะครับ ขอให้คำมั่นสัญญากับพวกท่านตรงนี้เลยว่า เรื่องนี้อยู่ในนโยบายที่สำคัญนะครับ เพราะผมเห็นว่าเรื่องนี้มีความสำคัญกับคนสุราษฎร์จริงๆนะครับ 70% นะครับของเกษตรกรนะครับเป็นคนสุราษฎร์ธานีครับ
สวัสดีครับท่านดร.มาโนช เพชรชูนะครับประธานทีมสุราษฎร์พัฒนาที่ท่านได้เป็นเกียรติมาร่วมในกิจกรรมงานรวมพลคนอินทรีย์ PGS ของสุราษฎร์ธานีเราณที่อำเภอพระแสงนะครับที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS พระแสงนะครับวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับครอบครัว PGS ของเรานะครับที่ได้การรับสนับสนุนจากท่านดร.เพื่อให้การขับเคลื่อนเรื่องงานในเรื่องของ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานและก็ในอนาคตนะครับท่านเองก็มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลที่จะมองเล็งเห็นว่าผู้ผลิตพืชเกษตรอินทรีย์ควรที่ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับท่านก็มีนโยบายหรือว่ามีวิสัยทัศน์เตรียมพร้อมให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มุ่งมั่นตั้งใจในการผลิตพืชอินทรีย์นะครับเพื่อได้ดูแลปรับปรุงบำรุงดินนะครับ ในครั้งนี้ผมเองก็ในนามประธานเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ PGS สุราษฎร์ธานีนะครับต้องขอขอบคุณท่านดร.มาโนช เพชรชูนะครับที่สนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ใน 10,000 บาทนะครับก็ขอขอบคุณมากครับผม
Snow Music Studio.